ประกันสังคมแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่าน สาม ช่องทาง นางสาวลัดดา แซ่ลี้ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ในระบบประกันสังคม สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลเพื่อใช้สิทธิ์เข้ารักษาเป็นประจำทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มเปลี่ยนสถานพยาบาลได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมแนะนำให้ผู้ประกันตนควรเลือกสถานพยาบาลด้วยตัวเอง โดยคำนึงถึงความสะดวก ความพึงพอใจ และประโยชน์ในการขอรับบริการทางการแพทย์ สถานพยาบาลที่เลือกจะต้องเป็นสถานพยาบาลในจังหวัดที่ผู้ประกันตนทำงานอยู่ หรือพักอาศัยในเขตรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว เพื่อความสะดวกในการใช้สิทธิรักษาพยาบาลสำหรับช่องทางการเปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถเลือกดำเนินการได้ใน สาม ช่องทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ สปส เก้า ศูนย์ สอง ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ สอง ทำรายการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect กรณีการเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมอีก กรณีที่เปิดให้เลือกเปลี่ยนได้ สาม โรงพยาบาล แบ่งเป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม นั้น เพื่อสำรองไว้ในกรณีโรงพยาบาลที่ หนึ่ง เต็ม จะได้สิทธิ์โรงพยาบาลที่ สอง แทน หรือกรณีโรงพยาบาลที่ หนึ่ง และ สอง เต็ม จะได้ใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลที่ สาม แทน และขอย้ำว่าสามารถใช้สิทธิ์การรักษาได้เพียง หนึ่ง โรงพยาบาลเท่านั้น ทั้งนี้หากผู้ประกันตนไม่ประสงค์เปลี่ยนสถานพยาบาล ยังสามารถใช้บริการรักษาที่โรงพยาบาลเดิมได้จนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ส่วนกรณีสิ้นสุดสภาพความเป็นผู้ประกันตนแล้ว ยังสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้อีก หก เดือน